来吃个香辣土豆片夹馍。
เห็นร้านนี้อยู่หน้าคอนโดมานานแต่ไม่เคยแวะ
这个小店儿在小区门口，
จนวันหนึ่ง
平时没有注意过，
หิวจัดเลยลองสั่งมื้อเที่ยงดู
感觉这个店主要是做外卖。
แล้วก็ตกหลุมรักตั้งแต่คำแรก
到了饭点下单的人挺多的。
นี่คือเมนูเฉียงล่าถูโต้เพี้ยนเจียหมู
这土豆片夹馍六块钱一个，
หรือแซนด์วิชมันฝรั่งคลุกซอสพริกเสฉวน
这个馍很软，而且比较大，老板先把它切开。
ขนมปังเจียหมูอบมานุ่มๆ
这个锅里边呢是卤的豆皮儿，
แต่อัดแน่นด้วยเครื่องระดับโหด
还有花干和卤蛋。
เจ้าของร้านใจดีบอกว่า
把这个卤好的豆腐皮儿
สูตรนี้ขายดีเพราะพริก
在这个辣椒油罐里边蘸一下，然后加到这个馍里头。
ใช่ครับ ความอร่อยอยู่ที่น้ำมันพริกเผา
再把煮好的土豆片
ที่ใครมาก็ต้องขอเพิ่ม
也放到这个辣椒油罐里边，
มันฝรั่งหั่นแผ่นบาง
给它蘸满。
ต้มแบบกรอบนอกนุ่มใน แล้วเอาไปจุ่นในพริกเผาร้อนๆ
这个土豆片夹馍的味道全靠这个辣椒油，
กลิ่นนี่ลอยขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่กัด
这也是各家的秘方吧。
ใส่เพิ่มด้วยเต้าหู้แห้ง
这个味道就是麻辣的味道。
ถั่วงอก ไข่ตุ๋น หรือจะจัดเต็มก็ใส่ไข่ต้มพะโล้กับฟองเต้าหู้ได้อีก
蘸满了这个辣椒酱，加在馍里边，看着就挺过瘾的。
เพิ่มเงินนิดเดียว
其实这个做法也挺简单的，
แต่ละขั้นตอนใช้หม้อใบใหญ่แค่ใบเดียวแต่ควบคุมไฟอย่างพอดิบพอดี
这边呢就用一口锅把这个土豆片煮熟，不要煮得太软，这个土豆片带一点脆的口感，
พอคลุกซอสเสร็จ พริกจะซึมเข้าไปในขนมปังอย่างลึกซึ้ง
吃着更好吃。
กัดเข้าไปคือ
要说这个原材料确实不怎么值钱，
ระเบิดความจัดจ้านทันที
但是做出来以后味道确实不错。
ใครชอบเผ็ด
一共买了三个夹馍，
ใครชอบรสเข้ม บอกเลย
这个老板是不着急，
นี่คือเจียหมอที่คุณต้องลอง
慢慢做。
ถูก
给老板说了，
ปรุงสดทุกคำ เสิร์ฟร้อนตรงมือ
喜欢味道重的，所以老板会把这个
ที่สำคัญมันทำให้ข้าวเที่ยงธรรมดา
调料放得更多。
กลายเป็นมื้อที่น่าจดจำ
卤好的豆腐皮儿，在这个辣椒油罐里边
และถ้าได้เอากลับบ้านไปปิ้งขนมปังให้กรอบอีกหน่อย
蘸一下，这个上面是油啊，底下是辣椒酱。
โอ้ย ฟินไม่ไหว
这个辣椒酱呢，
กินชิ้นเดียวอิ่มทั้งวัน
味道很重，
แต่ระวัง
闻着就能闻到这个香辣的味儿。
กินแล้วจะหยุดไม่ได้จริงๆ
带着这个酱加到馍里边，等吃的时候，这个馍都已经被这个红油浸透了，看上去就是火红的一片。还可以要这些花干和鸡蛋，加花干是再加一块钱，加卤鸡蛋的话就再加一块五。这个趁热吃，馍很软，里边的土豆片是脆的，这个量还是很足的。吃这么一个饼，基本上就是一顿饭了。如果是带回家，再用烤箱烤一下，把这个馍的外边烤得焦脆一些，这样更好吃。在西安夹馍的品种特别多，这个属于菜夹馍的一种，好吃不贵，爱吃辣的、爱吃重口味的，绝对喜欢这个。